สวัสดีชาว Nano Boost ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Mind Network นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ทำธุรกรรมนะครับ โดยใช้ระบบ Zero Trust Layer นะครับผม ก็คือข้อมูลของทุกคนเนี่ยจะมีความเป็น Privacy ก็คือมีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงเช่นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดให้เราทำการทดสอบ Testnet กันแล้วนะครับ ซึ่งการ Testnet เนี่ยจริงๆ เป็นส่วนสำคัญของการล่า AirDrop เหมือนกันนะครับ มันจะหมายความว่าเราเป็นผู้ใช้กลุ่มแรกๆนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะรับ AirDrop ก็จะทำให้เราได้รับเยอะมากกว่าคนกลุ่มหลังจากนี้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้เราจะมาพาทุกคนไปล่ากันครับ วิธีการหา Matic นะครับมาใช้ในการ Testnet นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ลิงก์ Discord นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างเนาะ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ กดจอยเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนกด Complete นะครับทำการยอมรับกฎและ Submit ครับ อ่ะเรียบร้อย ทีนี้ครับผมไปที่ลิงก์ที่สามนะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับผมจะเป็นการหา Matic Faucet นะครับ ให้ทุกคนทำการ Connect Discord ครับ Authorize โอเค และเลือก Network ด้านบนนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ พี โอ เอส นะครับ เลือกเป็น Matic Copy Address ของเรามานะครับ กดตรงนี้นะครับ Copy ฟึบ แล้วก็นำมาวางครับ กด Submit ครับผม กด Confirm ครับ โอเค แล้วเรามาเช็คกันดูครับผมว่า Matic เข้ามาที่กระเป๋าเราหรือยัง อ่า Matic เข้ามาแล้วครับ ศูนย์จุดสอง นะฮะ เรียบร้อยครับ เมื่อทุกคนกดลิงก์แรกที่ผมแนบไว้ข้างล่างนะครับ จะพาทุกคนเข้ามาสู่หน้า Testnet นะครับ ให้ทุกคนทำการกด Restake Now นะครับ แล้วเขาจะให้เราเชื่อม MetaMask นะฮะ หลังจากเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Manage นะครับ แล้วก็กด Register ครับ หน้าของ MetaMask จะเด้งขึ้นมาให้เราทำการ Add Chain นะครับผม Polygon กด Approve กด Switch Network นะครับ แล้วกด Register ครับ กด Sign ฮะ กด Confirm ได้เลย ให้เราทำการกดสแกนหนึ่งทีนะครับ และกด Sign อีกทีหนึ่งครับ กด Sign อีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบกันถัดไปนะครับผม Testnet ตัวแรกนะครับ จะเป็นการทดสอบ Restake นะครับ ซึ่งเขาจะรองรับสำหรับ Ethereum Sepolia เท่านั้น ใครที่ตามช่องผมนะครับ ก็จะน่าจะมี Ethereum Sepolia กันหมดแล้วนะครับ กด Ethereum Sepolia ตรงนี้เลย กระเป๋า MetaMask จะให้เราสวิตช์ไปอัตโนมัตินะครับ กดเช็คที่กระเป๋าเรานะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีโทเค็นตัว test ตัวนี้แล้วนะฮะ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเข้าไปดูที่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะเด้งคลิปตัวที่แนะนำวิธีการหา Sepolia มาให้ครับผม ตรงนี้เขาจะให้เรา stake เอ ไอ ETH กับ My ETH นะครับ เราจะต้องขอเหรียญก่อนนะครับ เพื่อที่จะมา stake และการ stake ตรงนี้นะครับ วิธีขอเหรียญก็คือเลือกด้านล่างตรงนี้เลยครับ กด เอ ไอ ETH แล้วกด Claim ครับ แล้วกด Confirm ครับผม เรียบร้อยฮะ หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นตัวถัดไปครับ My ETH กด Claim ครับ กด Confirm ครับผม หลังจากรอสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหรียญน่าจะเข้าแล้วเนอะ ให้เรากด Stake ตัว เอ ไอ ETH เริ่มก่อนได้เลยครับ อ่า นี่ครับผม ก็จะขึ้นมาแล้วว่าเราได้รับมา หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ กด Max ไปเลยครับ แล้วกด Stake ครับ กด Next ครับ แล้วกด Approve ครับ เมื่อ Approve เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด Confirm อีกทีหนึ่งครับ อ่า เรียบร้อยนะครับผม ขึ้นมาแล้วครับว่าเรา stake เรียบร้อย กดกลับไปครับ ทีนี้ทำอีกรอบหนึ่งกับเหรียญ My ETH ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ restake ตัว สอง เหรียญนี้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะกลับมา unstake กันในตอนท้ายนะครับ ถัดไปครับผมไปที่ Transfer ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งกระเป๋านี้เอาไว้ให้ทุกคนนะครับผม ให้ทุกคนนำเลขกระเป๋าตัวนี้ไปกรอกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเพิ่มดาวน์โหลดอีกกระเป๋าหนึ่งมาใช้นะครับ เพราะว่าการที่จะใช้กระเป๋านึงเนี่ยมันจะเป็นจะต้อง register กระเป๋านั้นก่อน เท่ากับว่าทุกคนจะต้องมี สอง กระเป๋านะครับ แต่ถ้าอยากให้สะดวกก็คือใช้เลขนี้ได้เลยครับผม กดใส่ไปสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เพื่อทำการ transfer นะครับ กด transfer ครับ confirm ครับ confirm อีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ เมื่อขึ้น complete และมีเครื่องหมายติ๊กถูกนี้ก็กดโอเคได้เลยครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ถัดไปเราจะไปทดสอบระบบ Bridge กันครับ คลิกไปที่ Bridge นะครับ ทุกคนจะต้องมีเหรียญ ซี ซี ไอ พี ก่อนเนาะ วิธีการก็คือ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปหากันนะครับ โอเค นี่คือลิงก์สำหรับการหาเหรียญนะครับผม ให้กด Connect Wallet นะครับ ใช้ MetaMask นะครับ แล้วกด next กด connect ครับผม อ่ะ ทีนี้เหรียญที่เราต้องใช้ก็คือ เหรียญ ซี ซี ไอ พี บี เอ็น เอ็ม ไอ พี บี เอ็น เอ็ม ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะ add เหรียญเข้าไปในกระเป๋าก่อนนะ กด add เหรียญครับ อ่า add token นะฮะ แล้วกด mint นะครับ ตัวเหรียญที่เราจะสอบ กด confirm ครับ โอเค มาเช็คดูครับว่าเหรียญเข้าหรือยัง อ่ะ เรียบร้อยครับ ทีนี้กลับไปที่หน้าแอปนะฮะ refresh ที่หนึ่ง อ่ะ เหรียญเข้ามาแล้วนะครับ วิธีการเราก็จะใส่เลข wallet เดิมอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ wallet นี้ได้เลยครับ แล้วนำ wallet มาวางตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นใส่จำนวนครับ เราจะใส่สัก ศูนย์จุดห้า แล้วกันเนาะ เราจะเลือกไปบิดไปที่ Arbitrum นะครับผม อ่า โอเค กด Bridge ครับ กระเป๋าเด้งขึ้นมากด next กด approve ครับ ทีนี้กด confirm ที่หน้าเว็บครับ แล้วกด confirm ที่กระเป๋าอีกทีหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เรากดโอเคครับ อ่ะ มาทีนี้เราจะกลับไปทำสิ่งที่เราค้างกันไว้นะครับ กลับไปที่ restake ครับ ทีนี้ให้เราทำการ unstake เหรียญออกมานะครับ กด max เลยครับ แล้วกด withdraw ครับ กด confirm ครับ โอเค เรียบร้อย กดกลับไปครับ ทำเช่นเดียวกับเหรียญ MyETH ครับ unstake กด max แล้วกด unstake ครับ และกด confirm ครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ไปดูที่ history ครับ อ่า มันก็จะขึ้นธุรกรรมนะครับที่เราได้ทำมานะครับ ก็มีการ bridge มีการ transfer นะครับผม เรียบร้อย ให้เราทำการแคปหน้าจอนี้นะครับ คลิกขวา screenshot และแคปไป ชึบ อ่า ไปที่ Discord นะครับ และให้เรา join Mind Network ครับ Complete สักหนึ่งทีครับผม ติ๊กถูก แล้วไปที่ Verify ติ๊กถูกอีกหนึ่งที ทีนี้หาห้อง Testnet Share นะครับ ให้เรากรอกวางรูปเมื่อกี้ลงไปนะครับผม แล้วก็นำเลขกระเป๋าของเราเนาะ มาวาง ลงไป พิมพ์อะไรไปเล็กหน่อย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเคลมบน Galxe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ point อีกทางหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ มาที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนอะแล้วทุกคนทำการกด Login นะครับ เลือก MetaMask ครับ กด Next กด Connect นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครนะครับผม เดี๋ยวสามารถไปดูได้ที่คลิปที่เด้งขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับ จะมีวิธีสมัครใช้ ตัวแพลตฟอร์ม Galxe อยู่ครับ กด Sign in ครับ เราได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ มันจะมี quest อยู่สาม quest นะครับ มันก็คือสิ่งที่เราได้ทำการทดสอบไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ quest ตัวแรกครับผม ตัวนี้นะฮะ เราเพิ่งจอย Discord ไปเมื่อกี้เนอะ เราสามารถกด Verify ได้เลย อาจจะต้องทำการทดสอบทีหนึ่งก่อน โอเคครับ Authorize ไปนะฮะ แล้วเข้าไปชม ไซต์นี้นะครับ สักหนึ่งที มันก็จะเป็นวิธีการ testnet นั่นแหละครับ อ่ะ เอาละ เรามา verify กันดูครับ อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ mention เพื่อนสองคนตรงนี้นะครับ ให้กดขึ้นมา ครับ ก็จะขึ้นอันนี้มาให้ วิธีการ mention เพื่อนนะครับ ก็ให้เราไปที่ Twitter ของเราเนาะ แล้วก็ทำการ copy address เพื่อนมาสองคน นะครับ เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ตรงส่วน follower นะ มันจะขึ้นเพื่อนของเราอยู่ นี่นะฮะ ปุ๊บ มาที่หน้าของเรากด follower ครับ follower ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เพื่อนมา ชึบ วางคนที่หนึ่งเซต แล้วก็อีกคนหนึ่งครับผม copy ระหว่างคนที่สองฮะ กด post ครับ เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ทีนี้กลับมาที่ หน้า Galxe ครับ กด verify หนึ่งที เรียบร้อยครับผม เขาจะให้เราสวิตช์ไป Chain Polygon ครับ กด Switch to Polygon Approve ครับสำหรับใครที่ไม่มี Chain Polygon นะ แล้วกด Switch Network ครับ กด Claim เอ็น เอฟ ที นะครับ ตรงนี้ครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้เรากด skip ไปนะครับ เมื่อเราเคลม point เรียบร้อยนะครับ มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งครับที่เราจะจะเคลมไม่ได้เนาะ ถ้าเราไม่มีเงินใน Polygon นะฮะ คืออันนี้แล้วแต่บุคคลเลยนะครับผม ใคร มีอยู่ก็สามารถเติมเข้ามาได้นะครับ แต่ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผม ส่วนใครที่อยากจะเติมอ่า Matic นะครับ ก็สามารถเติมได้ทาง Exchange ต่างๆนะครับ ทั้ง Binance นะครับ หรือว่าค่ายต่างๆที่ทุกคนมีบัญชีอยู่นะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะลองเคลมดูนะ เดี๋ยวผมจะส่งเหรียญ Matic จากกระเป๋าหนึ่งมาให้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมเติม Matic เข้ามาแล้วครับ เติมมาที่ ศูนย์จุดห้า Matic นะครับ มีราคาอยู่ที่ ศู ศูนย์จุดสามแปด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ไม่กี่บาทเนาะ อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะครับ จะไม่เคลมก็ได้นะครับ แต่ผมก็ทำแล้วก็อยากจะเลือกเคลมให้ทุกคนดูนะฮะ และกด confirm นะครับ กดปิดไปได้เลยครับ อ่ะ เราก็จะเคลมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ quest ที่สองครับผม ตรงนี้ก็ให้ทำการ bridge เนอะเรา bridge เรียบร้อยแล้ว มันจะติ๊กถูกให้เรานะฮะ แต่ที่เหลือก็คือเราต้องไปดูขั้นตอนตรงนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะเป็นหน้าเดิมครับ แต่เป็นหน้า testnet ของการ bridge นะฮะ เราจะเข้าดูแล้วอาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วเราค่อยกด verify นะครับ อาจจะต้องรอก่อน อ่ะ เดี๋ยวข้ามมา quest นี้ก่อนแล้วกันเนาะ quest นี้ก็เช่นกันครับ transfer ครับ เราทำไปเมื่อกี้แล้วนะฮะ แต่เหลือตัวนี้ต้องเปิดดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ เราก็เปิดรอไว้เลย อ่า โอเค หลังจากรอเวลานับถอยหลังเสร็จนะครับ กด verify สักทีหนึ่ง อ่า เรียบร้อยครับผม ก็ทำการเก็บ point แล้วก็เคลม เอ็น เอฟ ที ไปเลยนะครับ ครับ จ่ายอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เองนะฮะ ถูกมากๆถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะ verify เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะได้แค่ point เท่านั้นนะครับ กด claim point ครับ โอเค เรียบร้อยครับผม โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการทดสอบ Mind Network นะครับ ซึ่งอยากให้ทุกคนไปทำกันไว้นะฮะ ส่วนตัวที่ต้องเสีย Matic เนี่ยจริงๆก็ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะใช้เงินตัวเองเนาะ แต่สำหรับใครที่อยากจะใช้ก็ลองหาช่องทางดูนะครับ ผมว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับที่ทุกคนจะเติมแก๊ส Matic เข้าไปนะครับ ยังไงก็เลือก Exchange ที่ดีๆ แล้วก็ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัว Binance ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจเนาะ ให้ทุกคนเข้าไปสมัครแล้วก็สามารถซื้อ Matic ได้ที่ Binance นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปเสริมออกมาให้นะครับ วิธีการซื้อเหรียญซื้ออะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ยังไงก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยจากการ testnet ครั้งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ